สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนี้ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ผมอยากจะรู้นะว่าถ้าผมเอาไอ้เจ้าท่ออันนี้เขาเรียกท่ออะไรวะโกะ
ท่อเรือ
ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าท่อเครื่องการเกษตรนะถ้าผมเอาท่อเครื่องการเกษตรน่ะมาใส่ในรถมอเตอร์ไซค์นะครับคันก็เป็นคันนี้นะครับผมอยากจะรู้ว่าถ้าเอามาใส่กับไอ้เจ้าเวฟร้อยของผมเนี่ยนะเวฟคันนี้เป็นให้ทุกอย่างนะครับถ้าเอาไปใส่เนี่ยมันจะเฟี้ยวขนาดไหนมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับไปครับเดี๋ยวเราจะใส่ท่อลงไปก่อนนะทีเนี้ยไอ้ท่าเนี่ยมันเป็นแบนแป้นแบนทุยไอ้แว่นนี่ก็หลอกตามึงจะเอามึงใส่ไว้ก็ดู
Okay.
นี่อย่างเท่ ไหนดูยิ้มหน่อยได้ยิ้มเลยยิ้มไม่เห็นมีแต่ปากที่กระพือพลุบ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 อยู่ใช่ไหมไอ้ดูดูสองสองกระพือดิ อย่างเยิงเนี่ยเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับเพราะว่าเข้ามาดูนี่ตรงนี้มันจะมีรูอยู่เห็นไหมเป็นรูใส่ปากเกนนะครับนะ
Okay.
มันเข้าไม่ได้เลยต้องมีแหวนเนี่ยรออีกตัวนะครับทำเป็นบูทนะครับ บลูชอ่ะใส่เข้าไปเลยนะครับ โห เฟี้ยวไหม ทำเหมือนง่ายนะ ทำเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆไม่โคตรง่ายเลย เดี๋ยวตัวขับวันนี้นะครับผมจะให้ตัวขับเป็น นี่ชื่ออะไรเราชื่ออะไรเดี๋ยวบอกดิโก้นามสกุล มันมันจะเฟี้ยวไหม ไอตัวนี้สายยกล้อนะครับยกยกยังไงเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังยกยังไง มึงหัวเราะอย่างเดียวแล้วคนดูจะรู้ไหมเนี่ย เอาละ คือคนอื่นเขายกล้อหน้าใช่ไหมครับไอ้โก้มันเหนือมันยกล้อหลัง
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ไข่ไม่เสร็จสักทีนะไอ้ท่อเนี่ยนะ เฮ้ยแข่งกับกูเปล่าได้ยินเสียงแล้วรถไถผมบอกเลยถ้าอย่างรถไถเนี่ยผมคุยทับได้เลยครับเนี่ยเห็นไหม ผมแดกเป็นทุ่ง ผมแดกเป็นทุ่งรถไถเนี่ยเออ เฮ้ยแข่งกูเปล่า โอ้โหไอ้โก๊ะเฟี้ยวว่ะเนี่ยดูเฟี้ยวเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้เฟี้ยวว่ะเข้ามาดูโอ้เฟี้ยวไหม เฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวนะเนี่ยแว่นมันเนี่ยเฟี้ยวนะแว่นมัน ขอเขากล้องหน่อยกูยังหัวเราะ ปาดหน้าเลยเวลาเวลาเวลาพวกโชว์แว่นแล้วปาดหน้า หล่อปาดไม่ได้เป็นหมวกกันน็อกกับตะเข็บด้วยนี่โอ้ยฮอนด้าต้องเข้าแล้วฮอนด้าต้องเข้าแล้ว ไหนก็หมวดหน่อยดิ นี่ ติด GoPro ด้วยบนหัว เฮ้ยเลี้ยวไม่ได้ว่ะ ติดเห็นไหม เลี้ยวไม่ได้ว่ะทุกคนเห็นไหมครับมันติดเห็นไหม ดูดิ อืมติดอ่ะ เดี๋ยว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  พักยกหน่อย อันนี้มันกระเด็นเข้าหน้าวะ แล้วแว่น เดี๋ยว แล้วแว่นเนี่ยนะ อี แล้วมันจะกันอะไรได้วะเนี่ยแว่นเนี่ยอะไอ้โก้ โอ้ย ฝั่งโน้นบ้างอะเอาคนละฝั่ง เออ ตัดไงเป็นป่ะเฮ้ยอย่าตัดสายคันเร่งนะไม่เกี่ยวนะเออ เฮ้ยเรียบร้อยเลยนี่หว่าใช้ได้เลยนี่หว่าเฮ้ยเหมือนดูแท้เลย เดี๋ยวเราต้องตัดตรงนี้ออกอีกหน่อยนะฮะเดี๋ยวต้องตัดตรงนี้ทิ้งไปนะมันจะเฟี้ยวกว่านี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่แผ่นไอ้นี้แทนแผ่นอะไรวะที่เอายางมาแปะแล้วก็ร้อยน็อตเองก็ช่วยกูคิดหน่อยดิยิ้มอย่างเดียว เอานี่แว่นจะใส่ไว้ก่อน ต้องตัดไหมเหลือไปวิ่งก่อนวะดูฝนก็โอ้โห
ลองลองจะลองเอาไปวิ่งก่อนพี่
ฝน ฝนมาอีกแล้ววิ่งก่อนนะไอ้ก้อยเองลองสตาร์ทดิ ติดนะ
เจ็บบอล
อันนี้เสียบกุญแจ สวย
จะรุ่นนี้ไม่แตกครับ
ไหนไหนดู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 หน้าเดี๋ยวดูหน้าเฮ้ยติดเลยนี่หว่าทีเดียว
ไม่ได้เนี่ย ของจริงของจริง
ไหนอันนี้ยกล้อทิ้งนี่หน้าบ้านเนี่ย ว้ายวอด ก็เสียงได้ว่ะ
ลมยังไม่ค่อยพี่ลมยังไม่ค่อยพี่
น้ำมันไม่ลงเหรอ
ลม
ไปแล้ว โอ้ เอาลงมานี่ก่อนดิโก๊ะให้พี่จูนหน่อย ว้า ว้า ก็ก็ วอดนะ
ไม่ว่าแล้วพี่
ไม่ว่าอะไรอ่ะ ไหนลองดิไหนลองนะ วอดเนี่ยอย่างเงี้ยมันวอดอยู่เนี่ย
มามามาแล้วพี่
เดี๋ยวต้องจูนขบูใหม่ฮะ
ไปยัง
จูนขบูก่อนมา
ไม่รู้อะ
ดับดับเอาเอาลงมาก่อนเอาลงมาจูนก่อน
มันวอดอ่ะ
รถมา ไป
อ่า
ขับขับมาแล้วยกล้อขับขับมาแล้วยกล้อ มันนั่งเลย สะดุดใช่ไหม
พี่เนมันไม่ได้มันสะดุดอ่ะ
สะดุดใช่ไหม
อ่า
อ๋อไอ้ดูใส่เรื่องสายไฟดิ มันสะดุดได้ไงวะ สายไฟหลวมเนี่ยอย่างเงี้ยนั่งนะ ไฟโดนเลยนะ โอ้โหแป๊บแป๊บแป๊บเลยอะ
อ่ะ แล้วทำไงพี่เน
ติดหัวติดหัว
พี่เนมันสะดุดอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องล้างเดี๋ยวพี่ต้องล้างขบูใหม่วะ ดับก่อนดับก่อน วันนั้นพี่ทำเศษทองเหลืองเข้าไปอะ
เดี๋ยว
ทองเหลืองเข้าไปเยอะด้วยเข้าไปในขบูเนี่ยก้นขบูอะเย็นนี้คงต้องวิ่งอย่างนี้ไปก่อน
<laughs>
ไอเศษทองเหลืองแม่งเข้าไปก้นขบูเยอะมากอะผ่าน
มันสะดุดอะพี่ เดี๋ยวผมจูน
มันแก้ไม่หายจูนต้องจูนน้ำมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจูนฮะ
อันนั้นมันจูนอากาศจูนน้ำมันไม่ได้อะไรมาเลย
เอ้ยพี่เน เฮ้ย พี่เนมันสะดุดอ่ะ
สะดุดมากเลยอะเห็นแล้ว
อ่า เอ้ย เอ้ย
อ่า น่าเสียดายมากๆเลยครับท่านผู้ชมที่ว่าที่ปัญหามันเกิดขึ้นเลยนะคือเครื่องมันสะดุดนะครับผมไอ้ไอ้เจ้าขบูเนี่ย ผมทำเสร็จทองเหลืองนะครับ หลุดไปในก้นขบูนะครับแล้วมันไปติดไปติดอยู่ในจอกลอยนะครับทำให้เกิดปัญหาเวลาวิ่งไปแล้วมันสะดุดนะครับเลยไม่คล่องเลยนะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วยกล้ออีกแล้ว แม่งคือเสียงแม่งก็ได้นะเสียงมันแบบรถเดิมๆเลยครับแต่ขบูมันไม่ดีเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนขบูใหม่นะครับก็อย่างที่บอกครับทองเหลืองเข้าไปอุดในไอ้นั่นขบูนะครับในก้น ก้นเขาเรียกจอกลอยนะครับมันก็เลยทำให้อ่า ไอไปอุดหนุ่มหนูนะครับทำให้น้ำมันขึ้นมาไม่พอนะครับเดี๋ยวก็ต้องแก้ใหม่นะฮะ แม่งพลาดเลยว่ะ ไหนได้นะเร่งดิ เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นวะ ฮะ โอ้ คือน้ำมันมัน อาการฟันออกขบูนี่มันคืออะไรวะ
มันร้อนนะพี่
ฮะ
มันร้อน
ไม่มันมันระเบิดมันเผาไหม้ตรงนี้นะขบูเนี่ยเย็นทั้งตัวเลยมันพี่ทำเศษทองเหลืองเนี่ยติดมันติดไว้ในเนี้ย
อ่า ฮึ
มันเอออัดอัดน้ำมันเข้าไปแต่นั้นพี่ทำหัวฉีดกระบูใช่ไหมแล้วฉีดน้ำมันเข้าไปแล้วมันพ่นทองเหลืองอะทองเหลืองที่พี่เจาะเข้าไปอยู่ในก้นจอกลอยนี่แล้วเข้าไปค้างอยู่ในใต้จอกลอยเดี๋ยวต้องล้างกระบูใหม่แล้วมันน่าจะหายเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ดิ มันสะดุดเหรอพี่เออใช่มันสะดุดเยอะเลยแหละ เร่งดิ แหม่ท่อยังแจ๋วอะ นี่มีฟันไหลไหม ไม่ไหลวะต้องยก แหม่เซ็งเลยแต่ท่อมันเสียงมันก็เดิมๆมานะ รถเดิมๆ ไปแยกย้าย นี่ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมถ้าหากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วกดแชร์ไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าอย่าง <laughs> นี่ไงแว่น โอ้โหอีกข้างไม่ได้เหรอวะมันต้องใส่กับตะเข็บแล้วแล้วหมวกกันน็อกมันก็ใส่กับตะเข็บด้วยนะแหม อุ้ย อุ้ยหนักนี่ว่ะแล้วล้อหน้ามันก็ฝืดด้วยยกได้ยกยกหน้าได้ไหม ยกไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นเลย
<laughs> ไหนลองยกนี่ลองยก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  <laughs> ยกไม่ขึ้นไป ไปก่อนสำหรับวันนี้ลาก่อนครับบายเอาแว่นอะไรมาให้กูวะเนี่ย <laughs> อย่างเฟี้ยว
ว่าเธอคือลมหายใจสุดที่รักได้โปรด อย่าจากฉันไป ช่วยอยู่กับฉันตรงนี้นานๆได้ไหม
ตรงนี้ถ้าเข้าเกียร์กึกนี่คือ ทุกอย่างทำงานหมดเลยนะ นะครับ
ชีวิตที่เหลือคงมีรอยน้ำตา
ลองให้ดูสักหน่อยนะครับ
เมื่อเธอบอกลาเดินไป
เอาเรื่องว่ะเออ นี่